สวัสดีครับผมบอยปืนจีนครับจากร้านลูกปลายช็อปครับวันนี้ผมมานำเสนอเจ้าตัว นางฟ้าน่ารักตัวนี้นะครับสามารถบังคับให้บินได้นะครับผมว่าน่าจะถูกใจเด็กๆผู้หญิงนะครับมีเพลงด้วยนะครับเปิดที่กล่องตัวนี้มีเพลงด้วย โอเคไหมนะครับจากนั้นนะครับเอานางฟ้ามาออกมานะครับ เดี๋ยวผมปิดเพลงก่อน โอเคนางฟ้าจะบินแล้วนะครับ แล้วนางฟ้าจะตกมาทำไงเอามือรองครับมือรอง เห็นไหมนางฟ้าก็จะบินขึ้นไปนะครับ เราสามารถบังคับให้หยุดนะครับนางฟ้าก็จะลอยลงมานะครับ โอเคไหมนะครับผมว่าเด็กๆผู้หญิงน่าจะชอบนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าน้องลูกปลายจะชอบเจ้าตัวนี้ไหมนะครับ เปิดเพลงเลยลูก